วันนี้ครูหน่อยก็มี 5 อย่างที่จะให้ทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าถ้าคุณทำ 5 อย่างนี้ได้ทุกๆวันจนเป็นนิสัยนะคะ ชีวิตคุณจะ ดีขึ้นดีขึ้นแบบพุ่งติดจรวดทันทีเลยค่ะ ลองมาฟังดูนะคะว่า 5 อย่างนี้คืออะไรนะคะ อย่างแรกนะคะ คุณจะต้อง คิดให้ดีๆก่อนว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ จะไปแบบคิดเก็บไว้ในหัวสมองนะคะ คิดแบบคิดดีๆเพราะว่าบางหลายคนเนี่ยมาพลาดมาตกม้าตายตรงนี้นะคะ คือ ไม่ได้มานั่งไตร่ตรองมานั่งทบทวนในชีวิตตัวเองว่าต้องการอะไรในชีวิตกันแน่นะคะ ก็เลยแบบว่าใช้ชีวิตไปอย่างแบบไร้จุดหมายปลายทางไปทำงานหาเช้ากินค่ำกลับบ้าน อาบน้ำกินข้าวดูทีวีนอนตื่นเช้ามาก็ไปทำงานเหมือนเดิมก็วนเวียนวนเวียนอยู่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาในชีวิต แล้วก็มานั่งบ่นว่าเงินเดือนก็น้อย เจ้านายก็ ด่ามั่งอะไรมั่งข่มเหงรังแกน้ำใจมั่ง อะไรมั่งคือเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ไม่ได้มา คิดตรึกตรองว่าต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต ก็เลยมาพลาดตรงนี้ค่ะ ก็เลยใช้ชีวิตไปอย่างแบบไร้ แบบเลื่อนลอยไร้จุดหมายปลายทางนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรในชีวิตเลยนะคะ ข้อที่2คือข้อแรกคุณคิดไตร่ตรองว่าต้องการอะไรแน่ในชีวิต ข้อที่2แล้วคุณก็จดมันลงไป ไม่ว่าจะอยากจะเป็นดาราหนัง อยากจะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ อยากจะทำคอร์สขายออนไลน์อย่างนู่นนี่นั่น คุณก็จดลงไปให้มันหมดว่าต้องการอะไรกันแน่ คือจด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 ไปนะคะ ใช้ หนังสือหรือว่าใช้มือถือก็ได้นะคะ จะได้หยิบออกมาดูได้ง่ายๆเร็วๆนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่นะคะ เพราะว่าการแค่ฝันลมๆแล้งๆจินตนาการเก็บไว้ในหัวสมองของคุณอย่างเดียวเนี่ยคุณหยิบมันเอามันออกมาดูไม่ได้ค่ะ เพราะมันอยู่ในหัวสมองคุณมันก็เลยเป็นอะไรแค่แบบคล้ายๆความฝันลมๆแล้งๆเพราะว่ามันมองไม่ได้ มันมองไม่เห็นว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ แต่ถ้าคุณจดในกระดาษหรือว่าจดในมือถือคุณเนี่ยคุณก็เอาหยิบออกมาดูได้โอ้ ฉันอยากจะเป็นดาราหนังฉันอยากจะขายของออนไลน์นู่นนี่นั่นคุณก็เห็นได้ทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความฝันอะไรก็ตามนะคะ ถ้าตราบใดที่คุณไม่ได้จดมันลงไปให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอัน มันก็จะเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆนะคะ ไม่ได้มีความสำคัญไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะคะ ข้อที่3เมื่อคุณ จดมันลงไปแล้วว่าคุณต้องการอะไรมี list ของมันแล้ว มีรายการที่คุณอยากจะตั้งเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตคุณแล้ว คุณก็ตั้ง deadline ไว้เลยนะคะ ตั้งจำกัด วันเวลาที่คุณจะต้องสำเร็จมันให้ได้ทำมันให้สำเร็จให้ได้นะคะ ขีดเส้นตายไว้เลยว่าจะทำให้สำเร็จภายใน1เดือน2เดือน1ปีก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมี list มีรายการสิ่งที่คุณต้องการทำมันแล้วคุณก็มีเส้นตายไว้ ทุกอันคุณก็จะแบบว่า เกิดความตื่นเต้นอยากจะทำมันให้สำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะตามวันเวลาเดือนที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่คุณจะเห็นว่าเนี่ยฉันอยากจะเป็นดาราหนัง เมื่อไหร่ฉันจะได้เอเจนต์ เมื่อไหร่จะเป็นดาราหนังแล้วมีคนมาจ้างไปเล่นหนังค่าตัวดีๆโอ้ฉันตั้งกำหนดไว้ว่า1ปีเนี่ยจะต้องเป็นดาราหนังดังให้ได้โอเคคือคุณจะมีความแบบว่ากระตือรือร้นมีความอยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้อยากจะทำมันให้สำเร็จเร็วๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อคุณมีเวลาจะขีดจำกัดเวลาคุณก็จะทำมันเป็น step step ไปแบบว่ามีความกระตือรือร้นมีความอยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้แบบว่ารอไม่ได้คืออยากจะสำเร็จให้เร็วๆคือมันจะเป็นอะไรที่จะกระตุ้น คุณให้อยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วๆค่ะและจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ที่จะสำเร็จเป้าหมายของคุณให้ได้ที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางของคุณให้ได้ ข้อที่4เมื่อคุณมี list รายการมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจดไปแล้วว่าคุณอยากจะเป็นอะไรอยากเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะทำมันและเมื่อไหร่จะสำเร็จ คุณก็จะมาเรียงลำดับมันตามความสำคัญมากน้อยอันนี้สำคัญมากทำไปก่อนอันนี้สำคัญไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ทำแล้วค่อยทำแล้วกันแต่สิ่งที่สำคัญมากทำไปเลยทำไปก่อนเลยตั้งแบบเป็นข้อที่1ไปเลยนะคะ แล้วคุณข้อที่5นะคะ พอคุณเรียงลำดับความสำคัญของมันเสร็จแล้วคุณก็จะ ขีดเส้นตายไว้ทุกอันทุกวันว่าstep นี้ทำก่อนนะเพราะว่ามันสำคัญมากไม่ทำไม่ได้ step นี้ค่อยทำพรุ่งนี้ก็แล้วกันstep นั้นค่อยทำอาทิตย์หน้าแล้วกันคุณก็มาเรียงลำดับความสำคัญของมันแล้วคุณก็ทำ เริ่มทำมันเป็นลำดับตามความสำคัญมากน้อยแค่นี้ง่ายๆเองค่ะเพราะว่า ถ้าคุณมีสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณ มีกำหนดเวลาของมันว่าคุณจะทำมันเสร็จเมื่อไหร่คุณจะมี อะไรที่มันจะกระตุ้นคุณโดยอัตโนมัตินะคะคุณอยากจะทำมัน วันนั้นเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าอดรอไม่ได้อุ้ยตื่นเต้นอยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วคือตื่นเต้นมากแต่ถ้าคุณไม่ได้จดมันลงไปคุณไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะทำเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่มันอยู่ในหัวสมองคุณมันก็เป็นอะไรที่แบบเลื่อนลอยแบบไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนแบบมันคือแบบว่ามันจับต้องไม่ได้มันอะไรไม่ได้นะคะมันก็เป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆถ้าใครอยากจะเรียนลึกไปกว่านี้นะคะ ครูหน่อยก็มีคอร์สสอนออนไลน์นะคะชื่อว่า คอร์ส VIP นะคะ VIP Private Coaching นะคะ เรียนออนไลน์ทุกๆอาทิตย์นะคะหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์นะคะ อยู่ที่ไหนในโลกก็เรียนได้นะคะเพราะว่าเรียนออนไลน์เรียนตัวต่อตัวนะคะ คุณสามารถถามครูหน่อยได้ทุกเรื่องนะคะ ว่าคุณอยากจะรู้อะไรในการที่จะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อที่คุณจะได้ไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทำเงินล้านได้เร็วขึ้นนะคะ เรียน 3 เดือนนะคะ แล้วคุณครูหน่อยติดตามดูแล 3 เดือน แล้วก็เรียนทุกอาทิตย์เรียนตัวต่อตัวนะคะ อยู่ที่ไหนในโลกก็เรียนได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ แต่ถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่ช่วงนี้มีโปรนะคะ ครูหน่อยลดให้เหลือ150,000เท่านั้นนะคะ ลดไปครึ่งราคาเลยค่ะ150,000ถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่ แล้วอยากจะเรียนก็message มาหาครูหน่อยได้นะคะ ที่ Kru Noi UK นะคะ ที่ Facebook นะคะ เดี๋ยวครูหน่อยจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ ว่าจะส่งไปที่ไหนหรือไม่ก็เขียนว่า KRUNOIUK นะคะMessenger มาที่ Facebook ได้นะคะ KRUNOIUK Kru Noi UK นะคะ จากปกติราคา 300,000 บาท ลดเหลือครึ่งราคานะคะ ช่วงโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือแค่150,000เท่านั้นเองนะคะ ช่วงนี้มีเวลาจำกัดนะคะ แล้วราคาจะปรับไปอยู่เหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 300,000เหมือนเดิม แล้วราคาก็จะปรับสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเรียนรีบเรียนเลยนะคะเพราะคุณจะได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตคุณได้เร็วขึ้นนะคะ อย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ โอเคนะคะครูหน่อยไปก่อนนะคะ วันนี้ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ